สูตรนี้เห็นผลมาก เราฉีดไปแล้วค่ะเพื่อนๆจับเลย โอ้หลุดหลุดหลุด
โอ้พริกแม่ก้อยงามมากๆเลยค่ะโอ้เม็ด อวบสวยมันเงา ดอกเยอะดอกตึมค่ะทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะเพื่อนๆสวยมาก สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรนะคะพืชงามสวยดกอย่างบ้าคลั่งนะคะแถมสูตรนี้นะคะยังแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะนะคะกำจัดง่ายๆด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานนะคะก็คือกระเทียมเลยนะคะมะนาวนะคะเพื่อนๆไปฝานมะนาวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะนะคะมีกรดซิตริกและกรดมาลิกนะคะมีวิตามินซีสูงค่ะมีฤทธิ์นะคะเป็นกรดอ่อนๆบีบใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งหรือสองลูกนะคะตามสะดวกเลยนะคะ เขาผสมกับน้ำค่ะก็จะเป็นน้ำอัลคาไลน์อย่างง่ายๆค่ะเรียกง่ายๆว่ามีฤทธิ์เป็นด่างนะคะปรับค่า พี เอช ในดินได้เป็นอย่างดีค่ะแก้อาการพืชใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะอัลคาไลน์อย่างง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋า เขาจะละลายฟอสเฟตในดินได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆจ๋า มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยขาขอสูตรง่ายๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกระเทียมนะคะกระเทียมค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆค่ะด้วยกระเทียมเลยค่ะให้เพื่อนๆนะคะไปซอยหรือทุบกระเทียมนะคะตามสะดวกเลยค่ะ ในกระเทียมนะคะหมักนานนะคะเขาจะมีสารซัลเฟอร์นะคะกำจัดมดเพลี้ยไฟไรแดงได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆอายุยืนยาวเก็บกินเก็บขายได้นานค่ะแม่ก็ซอยกระเทียมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ นี่จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะแบบเพียวๆนะคะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะน้ำด่างน้ำอัลคาไลน์อย่างง่ายๆนะคะทำให้พืชผักของเราสวยงามไม่หงิกไม่งอนะคะแถมยังไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยจ้าแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆนี่ต้นไม้ต้นไหนไม่งามนะคะอยากให้บอนสีแทงหลอดไวๆสีสวยๆนะคะนี่สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยค่ะช่วงนี้ฝนตกเยอะเนาะแล้วก็อากาศร้อนมากค่ะเชื้อราก็จะเดินดีนะคะกำจัดง่ายๆด้วยสูตรนี้เลยต้นไม้ของใครใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะนี่เพื่อนๆจ๋าเจอเชื้อรากินค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้เลยค่ะลารถเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะนำไปใช้นะคะเป็นปุ๋ยทางใบนะคะเพื่อฉีดพ่นนะคะเราใส่น้ำไปในฟอกกี้นะคะขนาดหนึ่งลิตรนะคะใส่น้ำไปครึ่งนึงนะคะใส่หัวเชื้อสูตรนี้ค่ะน้ำอัลคาไลน์นะคะ น้ำด่างแบบง่ายๆของเราค่ะ อีกครึ่งหนึ่งค่ะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอนะคะให้กลับมาสวยติดดอกออกผลอีกครั้งแถมยังเป็นสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะปลูกกล้วยไม้กล้วยไม้โอ้โหเหมือนจะตายเลยค่ะแม่ก้อยขาไม่ติดดอกเลยเห็นดอกตั้งแต่ตอนที่หนูซื้อมานะคะนี่สูตรนี้เลยนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันโรคเน่าดำแถมยังไล่มดได้ด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นมดดำไหมคะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆเร่งรากกันอย่างง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ดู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 รากนะคะนี่รากใหม่ของกล้วยไม้ค่ะนี่แสดงว่าน้องจะแทงหน่อใหม่ค่ะเนี่ยเนี่ยหน่อใหม่ก็มาจริงๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยหน่อใหม่ไหนที่ก็แตกเป็นแขนงเป็นหน่อออกมาค่ะเพื่อนๆเนี่ยแสดงว่ารากสมบูรณ์แข็งแรงค่ะเพื่อนๆเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะแก้อาการพริกเน่าพริกใบหงิกใบงอพริกผลร่วงลงพื้นค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่นเป็นละอองนะคะเป็นปุ๋ยทางใบนะคะพืชจะตอบสนองได้ดีค่ะตอบสนองภายในสามวันเจ็ดวันเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นที่ผลเลยค่ะเพื่อนๆก้อยพาเพื่อนๆทำสูตรสองค่ะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะไม่ให้พืชงามสวยดกอย่างบ้าคลั่งค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะมะนาวแล้วก็กระเทียมนะคะเราใส่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะก็เป็นไข่ค่ะกะปิค่ะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะน้ำยาล้างจานค่ะและก็เปลือกไข่นะคะจะตำปั่นละเอียดอย่างนี้นะคะหรือเป็นอย่างนี้ได้หมดมะนาวกับกระเทียมนะคะแม่ก้อยใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาเลยค่ะ เปลือกไข่เลยดกอย่างบ้าคลั่งตัวจริงเลยค่ะเปลือกไข่ค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการไปค่ะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆเร่งการแตกรากฝอยเร่งการแตกใบแตกยอดต้นสมบูรณ์แข็งแรงเปลือกไข่ถือว่าเป็นไนโตรเจนอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะมี เปลือกไข่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะขยำใส่ลงไปเลยค่ะเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ของดีอย่าทิ้งค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวกันอย่างง่ายๆค่ะพืชใบสวยใบใหญ่เร่งการติดดอกออกผลนะคะติดดอกแล้วค่ะดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงค่ะดกเต็มต้นนะคะกุหลาบค่ะ ไม่มีดอกเลยค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยไม้ไม่เห็นดอกค่ะก็สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะสองฝานะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกเร่งผลตึมสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะเพื่อนๆสารไตโคซานอย่างง่ายๆค่ะฟอสฟอรัสจากของในครัวค่ะก็คือกะปิหนึ่ง ช้อนชาค่ะเพื่อนๆดอกเร่งผลเร่งการแตกรากฝอยนะคะเร่งใบเร่งยอดค่ะเพื่อนๆละลายลงไปในน้ำอุ่นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าบี้กะปิเลยจ้าละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆหอมกลิ่นของกะปินี่ไล่แมลงไล่เพลี้ยได้ด้วยนะคะไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆค่ะเปลือกใส่ลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆกะตีผสม ให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะพืชผักงามสวยยกสวนจ้า ต้นที่โทรมๆก็กลับมาสวยติดดอกออกผลให้เราอีกครั้งนะคะ ใส่กะปิ ตามลงไปค่ะเพื่อนๆก็ผสมรวมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆพืชงามจนน่าตกใจเลยค่ะนี่ ท้าให้ลองเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ดีจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ
ยาล้างจานค่ะเป็นสารจับใบนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะได้ดีมากๆ
ลงไปเลยนะคะสองช้อนนะคะ เพราะว่าแม่ก้อยผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะมันไปเลย
โอ้ผักกินใบนะคะแข็งแรงอายุยืนค่ะอู้เขียวแม่ก้อยต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆด้านรสสูตรนี้ค่ะ ทางดินเลยค่ะเพื่อนๆทางใบด้วยนะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันราน้ำค้างในช่วงเช้าได้ด้วยค่ะนี่อยากให้กล้วยไม้งามๆนะคะกล้วยไม้โทรมๆก็กลับมาแตกรากระเบิดรากตึมกันอย่างนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เร่งดอกตึมเร่งดอกสีสวยต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะคะลืมหนอนลืมแมลงไปเลยค่ะเพื่อนๆน่ารู้เลยค่ะ แม่ก้อยคะทำไมนกน้อยนำโชคของแม่ก้อยทำไมสวยจังนะคะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะเร่งรากกันอย่างง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ้ะ นกเยอะนกตึมเลยค่ะนี่สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ติดฝักด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ต้นสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยเมล็ดฝักอย่างนี้นะคะเอาไปเพาะปลูกได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า นกน้อยแดงเยอะแดงเป็นฝูงไม่ต้องรอนานค่ะต้นสูงต้นใหญ่แข็งแรงกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะแก้อาการพริกใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างพริกร่วงนะคะพริกเน่าค่ะโอ้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจะราดรสหรือฉีดพ่นนะคะตามสะดวกเลยค่ะนี่มะนาวนะคะจากที่ไม่เคยเห็นผลเลยค่ะทำยังไงคะแม่ก้อยคะเราต้องตัดยอดนะคะตัดยอดประมาณหนึ่งหรือสองคืบนะคะเพื่อนๆแล้วก็รูดใบทิ้งเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยแม่ก้อยตัดยอดหมดเลย พอตัดยอดปุ๊บสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ ได้ผลเลยค่ะเพื่อนๆได้กินมะนาวแน่นอนค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆทางดินเลยแล้วเพื่อนๆก็ใส่นะคะปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเปลือกไข่นะคะทางดินนะคะอย่างนี้ได้เลยนะจะเป็นปุ๋ยที่เร่งดอกเร่งผลได้แบบรวดเร็วเห็นผลทันตาจริงๆเลยค่ะ ปลูกมะเขือไม่เคยเห็นดอกเห็นผลเลยค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินได้ด้วยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ใครปลูกกุหลาบไปแล้วนะคะไม่เห็นดอกนะคะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะตัดแต่งกิ่งได้เลยค่ะดอกเห็นผลนะคะตัดแต่งกิ่งเลยต้นสูงต้นใหญ่นะคะเป็นการทำสาวค่ะเพื่อนๆถูทางดินเลยนะรู้เลยค่ะเพื่อนๆต้นไหนโทรมแล้วนะคะเพื่อนๆเปลี่ยนดินในกระถางด้วยนะคะจากดินในกระถางเนาะทั้งหมดและธาตุสารอาหารแล้วค่ะเพื่อนๆปลูกใหม่เลยแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะหรือกุหลาบของเพื่อนนะคะก็จะติด แทงใบแทงยอดกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆทางใบด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้นะคะยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นใบเป็นรูไหมคะนี่คืออะไรคะแม่ก้อยนี่คืออาการของด้วงกุหลาบค่ะกุหลาบก็คือแมลงที่เขาซุกอยู่ทางดินค่ะเพื่อนๆนะ ราดลงไปทางดินเลยโอ้โห แมงลักของแม่ก้อยค่ะใบหงิกใบกูดนี่อือเป็นเกลียวอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูที่อ่อนเพียบเลยค่ะเห็นอย่างนี้ทำยังไงคะแม่ก้อยค่ะ ง่ายๆนะคะเด็ดเลยค่ะเด็ดยอดเด็ดยอดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกใบแตกยอดใหม่นะคะแล้วก็จะทำให้ กะเพราโหระพานะคะ หรือแมงลักของเรานะคะ แตกกอเป็นต้นใหญ่ๆสวยๆไวๆค่ะค่ะเพื่อนๆ บนใบใต้ใบนะคะฉีดพ่นให้หมดเลยกำจัดมด ไม่ให้เหลือนะคะ แบบง่ายๆค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ต้นไหนที่โทรมๆเหลืองๆหงิกๆงอๆนะเขาเจอมดเจอเพลี้ยแป้งมาเกาะอย่างเงี้ยเน้นเลยจ้าอย่าให้เหลือนะคะ สูตรนี้กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยแบบถาวร เห็นผลทันทีเราฉีดไปแล้วค่ะเพื่อนๆจับเลย โอ้หลุดหลุดหลุดนี่เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ เพี้ยแป้งนี่เขาซุกอยู่ในดินด้วยค่ะเพื่อนๆ เอาสูตรนี้นะไปราดเยอะๆเลยค่ะทางดินนะคะเพื่อนๆจ๋ากำจัดเพี้ยแป้งเนี่ยต้องกำจัดทางดินด้วยค่ะเพื่อนๆเขาขยายพันธุ์ได้เร็วมากๆบุ้งมากัดกินต้นไม้ของหนูนะคะโอ้ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าทำปุ๋ยเสร็จแล้วก็ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าพริกดกสมบูรณ์ดีนะคะพริกเม็ดมันวาวสวยเร่งการแตกใบแตกยอดต้นสมบูรณ์แข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะคะใบเขียวแข็งแรงเพื่อนๆมีโอกาสนะคะทำไว้ใช้กันนะคะทุกคนแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยนะคะอยากให้พืชงามๆนะคะไม่มีมดไม่มีหนอนแมลงมากวนนะคะทำสูตรนี้ไม่ใช้กันเลยนะคะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน